ชอบเอาดอ
โยสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดพหลมาร์เก็ตนะฮะที่ตั้งก็คือประตูกรุงเทพนั่นเองครับผม
ชอบเอาท์ดอร์ในวันนี้พวกเราจะมาทำกิจกรรมนั่นก็คือการร้องเพลงเปิดหมวกเพื่อนำรายได้ไปทำกิจกรรมบริจาคไม่ว่าจะเป็นน้ำเพื่อน้องนั่งรบจิตอาสาและพิเศษครั้งนี้เราจะไปทำผ้าป่ากันที่วัดดาวเรืองจังหวัดเพชรบูรณ์เดี๋ยวไปร้องเพลงกันดีกว่า
เย่ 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 เย่
ไม่รู้ว่าความรู้สึก ในตอนที่มันดึกดึกเธอยังเหงา ยังเหมือนวันเก่าๆอยู่ไหม
สมองเบลอ เมื่อเธอบอกว่าเลิกกัน อาการโทรมากระทันหัน เขาคันหัวใจวาย
อย่าเลยอย่ารู้ว่าฉันขาดเธอจะเป็นอย่างไร แค่รู้ไว้ว่าโลกทั้งใบ จะให้เธอจะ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 
<laughs>
วันนี้หลักๆ2ที่ก็คือเราจะไปร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับที่วัดดาวเรืองอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะและก็อีกอย่างนึงก็คือไปทำกิจกรรมนักรบจิตอาสาที่จังหวัดพะเยานะครับ
เรียนเชิญนะพ่อค้าแม่ค้านะฮะที่ยังไม่ติดภารกิจที่ใดครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาของถมเสื้อผ้าของกินนะครับรับหมดทุกอย่างส่วนลูกค้านะครับก็เสร็จภารกิจงานบ้านงานเรือนแล้วผ่านไปผ่านมามาเดินเล่นที่ตลาดนะฮะของเราประตูกรุงเทพ
ขอบคุณพี่เต้และขอบคุณทีมงานผู้จัดทุกท่านด้วยละกันนะฮะวันนี้ก็ขออนุญาตใช้เสียงเพลงนะครับเป็นเพื่อนกับทุกคนขายของไปฟังเพลงไปแล้วก็ลูกค้าเดินช้อปปิ้งไปก็ฟังเพลงไปเนาะ
ครับครับ ได้ครับได้
โอเคขอบคุณพี่เต้อย่างสูงครับผม
พี่น้องนะครับนักดนตรีก็ได้มาร่วมด้วยนะครับก็มาเป็นกำลังใจให้เราและเราก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับนักดนตรีด้วยนะครับ สำหรับการที่จะช่วยกุศลของเรานะครับ ใจนักเลงจึงปวดร้าวเจียนตายปล่อยเธอไป ตามใจเธอต้องการให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามี อะไรให้เสียใจ
ฉันคงไม่ใช่นางเอกอยู่ในบทต้องอดต้องทน แสนจะเย็นหวานนิ่ม สิ้นสมัย ไปเถอะไปจงไปไปซะไปให้ไกลๆเจอกับฉันที่ใดไม่ต้องมาท้า ฉันจะพักเรื่องรักเรื่องรกเรื่องราวในใจ
วันเดือนปี ผ่านทางชีวิต หลากหลาย สอกซ้อนซ้ำซ้ำ คงคงซ้ำซ้ำวนวน หัวใจรำมันร้องว่าเหนื่อยเหลือหลายเจ้านายเจ้าขา
โปรโมทเลย
ร้านสเต็กอยู่ด้านหน้าป้ายร้านสีชมพูนะคะ ราคาเริ่มต้น 49 บาท 49 59 69 79
6979 อ๋อแต่พวกนั้นเขาชอบเลข69ไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวเขาจะไปกินเมนูราคา69เนาะน้องบีขอบคุณอย่างสูงนะจ๊ะอีกสักเพลงไหม เออไม่ปฏิเสธด้วยได้
อย่าปล่อยให้ฉัน ละเมอถึงเธอข้างเดียว โอ้โอ้ คิดถึงเธอ
สวรรค์เมตตาสักที ช่วยรับคำอธิษฐานขอมือคนโสดสักคน ช่วยปลอนปลนความเหน็บหนาว
ขอพรอีกครั้ง
โด่งดัง เหมือนเมื่อครั้งก่อน สวัสดีครับผม
มือกองมาแต่เราไม่ได้เอากองมา วัดโพธารามเราได้แค่นี้
เราไม่ได้ยังจำมอง
เอว
เอวดี
เอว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 
อารมณ์เย็น ที่งาน
คุณไม่บ้ายุเลย
บางประกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลงใจอนงก็คงเลิกเลือนกันลอน ความงามเข้มไหลขึ้นก็จืดก็จางใจน้องนางรักนานได้นานจากจน
ยามก็ใหญ่เป็นเบาพื้นจังด้วยซอยอีพอไทยนาซอยพ่อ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 
ซอยพ่อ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 
เอาบนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หงให้ทรงไข่เปียกทรงไข่เปียกทรงไข่เปียกให้เสื้อไข่เปียกเสื้อไข่เปียกเสื้อไข่เปียก
จะบอกให้รู้ว่าฉันเคย คิดถึงใคร โว้โว ผิดมากไหมที่ฉัน ไม่ได้เก็บไว้ให้เธอใช้เป็นคนแรก
และนี่คือกิจกรรมกับการมาเอาดอของพวกเรานะครับที่พหลมาร์เก็ตณประตูกรุงเทพถนนพหลโยธินนั่นเองนะครับวันนี้ต้องขอบคุณผู้จัดนะพี่เต้สุดหล่อแล้วก็พี่น้องพ่อค้าแม่ค้าลูกค้าที่น่ารักทุกคนนะครับที่มาบริจาคให้พวกเราในวันนี้นะฮะครั้งต่อไปเราจะไปรับกิจกรรมเอาดอแบบนี้กันที่ไหนอย่าลืมติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่กันด้วยวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีบ๊ายบาย
ชอบเอาดอ